จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้า จ้ามื้อนี้ก็เป็นวันพุธเด้อจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาย่างไปเบิ่งอ้อยจ้า แต่โดนแล้วจ้าบ่ได้ไปเบิ่งอ้อยบ่แม่นแปลงอยู่ตรงข้ามบักอือเดะจ้าพู้นจ้าแปลงอีกอยู่ฝ่ายหนึ่งจ้าอยู่นาเฮานี่ล่ะจ้า ป้าจ้าเฮาสิพาย่างไปเบิ่งจ้า จ้าบัดนี้เฮาก็สิได้พาย่างไปทางหลังเถียงนาเด้อจ้าบัดนี้ สิพาย่างไปเบิ่งอ้อยจ้า กล้วยอยู่หลังเถียงนากำลังออกหน่วยจ้ะ อันนี้เป็นอุกล้วยเล็บมือนางเลยจ้ะนี่ เล็บมือนาง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหวีจ้ะ จ้ะบักหุ่งก็สุกเบิดแล้วจ้ะ เราปิดไปเบิดแล้วจ้ะ เบิ่งบักม่วงดูจ้ะมันหน่วยใหญ่ไป อันนี้ก็อั่นบักม่วงไข่ อั่น กล้วย กล้วย กล้วยหอมน้อยเด้อจ้ะนี่ นี่เป็นบักม่วง อั่น กล้วยไข่น้อย จ้าพ่อแม่พี่น้องหน่วยบักม่วง บักม่วงเขียวใหญ่จ้ะ ใหญ่ไวอยู่ จ้าพ่อแม่พี่น้องฝนตก ห้ำให้หญ้าโป่งแล้วจ้า จ้าเราก็ได้ย่างมาฮอดป่าอ้อยแล้วเด้อจ้า นี่ล่ะจ้าเราก็ปลูกอยู่ข้ามป่าพู้นจ้า พู้นจ้า อั่น ป่าบักอืออยู่ฝั่ง อยู่ อั่น ตรงข้ามทางพู้นจ้า จ้าเราสิพามาเบิ่งจ้ามันมีหญ้าหลายบ่จ้า เพราะว่าหุ่นหญ้าก็มาเอาเทื่อหนึ่งแล้วจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งอ้อยจ้า บ่มีคลิปอิหยังให้เบิ่งจ้า มื้อนี้ก็เลยได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอ้อยจ้า อ้อยสี่เดือนแล้วจ้านี่ ตอนเราพามาเบิ่งตอนนั้นมาหลกหุ่นหญ้ามื้อนั้นสองเดือนจ้า อันนี้สี่เดือนจ้า สี่เดือนสิเบิดนี่ล่ะจ้า สี่เดือนมีนานี่ล่ะ ธันวา มกรา กุมภา มีนา สี่เดือนนี่ล่ะจ้า นี่ล่ะจ้าเฮายืนกะ เพียงเพียงแอวเพียงเอิกเฮานี่ล่ะจ้าอ้อยก็เลย นี่ล่ะจ้าแต่พัดปลูกเขาก็ได้มาส้มสองเทียนี่ล่ะจ้า มาเอาหุ่นมือนึงแล้วก็ผมก็มานี่ล่ะจ้ามือที่สองจ้า พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนี่ล่ะจ้า แปลงนี้ก็ปลูกก่อนแปลงอยู่ตรงข้ามบักอือเด้อจ้า จ้าเฮาเบิ่งอ้อยแปลงนี้แล้วเฮาก็สิพาไปย่างไปเบิ่ง ป่าบักบักเขียเด้อจ้าเพราะว่าอั่นแต่หลายมื้อแล้วจ้าเฮาบ่ได้มาเบิ่งบักเขียจ้าว่าหน่วยเพิ่นสิมีหน่วยบ่จ้าไปจ้า ไปจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งบักเขียจ้า นี่แหละจ้าป่าเฮามาแย่ไข่มดแดงเมื่อวานนี่จ้าอยู่นาเฮานี่ล่ะจ้าอีปุกกำลังเกิดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีปุกจ้า ผู้ลางคนเพิ่นก็กินจ้าอีปุก ยามเห็ดออกเฮาก็เก็บอยู่นี่ล่ะจ้าอยู่ป่านี่ล่ะ จ้าเฮาก็ได้ย่างมาฮอดป่าบักเขียแล้วเด้อจ้าอีปุกจ้ากำลังฟูวูพีวีจ้า อีหลอกก็กำลังเกิดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง อีหลอกอีหลอก จ้าบักเขียเป็นหน่วยหลายแล้วตอนนี้พ่อแม่พี่น้อง โอ้บ่มาเบิ่งหลายมื้อ บ่จ้าเห็นหน่วยบักเขียบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องดกอยู่ต้น จ้าเฮาก็ได้เอาบักกันถั่วมาหยอดลงหลุมไว้จ้า จ้าอีหลอกกำลังเกิดจ้าพ่อแม่พี่น้อง เขียบักเขีย จ้าเฮาสิพาไปเบิ่งย่างไปเบิ่งหน่วยบักอือเด้อจ้า แต่หลายมื้อแล้วจ้า พอบักเขียพุ่นล่ะบ่ทันมาเบิ่ง แล้วหน่วยนี้กำลังเหลียงแล้วต้น ก็หน่วยส่ำนี้ล่ะจ้าบัก มาจ้าบักอือกำลังเหลียงจ้า อื้อหน้าแล้งอื้อหน้าแล้ง เดี๋ยวจ้าหน่วยบักอื้อกำลังเหลียงจ้ะ อยู่เทิงภูด้วยจ้ะ <laughs> หน่วยนี้คือเป็นจั่งซี้พ่อแม่พี่น้องหน่วยบักอื้อ <laughs> กลายพันธุ์บ่ เมื่อวานเราก็ได้พาพี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงในป่านี่ล่ะจ้า มื้อนี้เราก็ได้พามาชมสวนจ้ะ ย่างเบิ่งอ้อยมาเบิ่งป่าหมาก ไม้จ้ะ เขียบักอื้อ จ้า คลิปนี้เราก็ขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำจ้า มื้อนี้เราก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊าย